ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 593 ข้าเตรียมสินเดิมไว้ให้พวกเจ้าแล้ว สาวใช้สองคนของมู่ซือวิแต่งงานออกไปก่อน จือซูแต่งงานกับผู้ดูแลที่นางตกหลุมรักก่อนหน้านี้ นอกจากนั้นลู่เอียงหาผู้มีพระคุณของจือเยเวียนพบแล้วเช่นกันเขายังไม่ได้แต่งงานนิสัยและพื้นเพครอบครัวของเขาไม่เลวเลยทีเดียวนึกไม่ถึงว่าจะเป็นถึงนายกอง มู่ซือวิออกหน้าไปหานายกองแซ่เฉียนผู้นั้นแล้วเอ่ยถึงเรื่องนี้อีกฝ่ายไม่ได้บอกว่าต้องการหารือเรื่องนี้กับคนที่บ้านเสียก่อนหากแต่ต้องการพบจือเยเวียนก่อนหลังจากทั้งสองคุยกันอยู่ตามลำพังพักหนึ่งนายกองท่านนั้นจึงตอบตกลงเรื่องงานแต่ง อีกฝ่ายปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมจัดงานแต่งงานตามพิธีการแต่งงานไม่ดูถูกจือเยเวียนเพราะนางเป็นสาวใช้แม้แต่น้อย สาวใช้ทั้งสองแต่งงานออกไปแล้วจึงไม่สามารถเป็นสาวใช้คนสนิทได้อีกต่อไปสาวใช้คนสนิทข้างกายมู่ซือวี่จึงกลายมาเป็นฉานอีและซางจือ แท้จริงแล้วฉานอีทำเรื่องต่างๆให้นางมากมายทว่าแทบไม่ได้ดูแลนางอย่างใกล้ชิดเลยแม้แต่น้อยบัดนี้ถูกย้ายมาอยู่ข้างกายนางอีกฝ่ายก็ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว กลับเป็นมู่ซือวี่เสียอีกที่ไม่สามารถปรับตัวได้ในตอนนี้ จือซูและจือเยเวียนได้รับหน้าที่ให้ทำงานที่เรือนกรุ่นฝัน แน่นอนว่าเรื่องนี้ทำได้โดยผ่านการเห็นชอบจากแม่สามีของอีกฝ่ายหากครอบครัวของสามีถือสาที่พวกนางจะทำงานหลังจากแต่งงานแล้วหรือทั้งคู่ไม่ต้องการทำสิ่งใดอีกแล้วมู่ซือวิย่อมไม่บังคับ เมื่อสาวใช้ทั้งสองแต่งงานมู่ซือวิตเตรียมสินเดิมให้พวกนางอย่างใจกว้างทรัพย์สินของพวกนางไม่ได้ไปกว่าคุณหนูสกุลพ่อค้าวานิชทั่วไปแม้แต่น้อย มู่ซือวิกลับมาที่เรือนกรุ่นฝันของตนเอง ทันทีที่นางนั่งลงนางก็ร้องเรียกจือเยเวียนสมุดบัญชีเป็นอย่างไร จือเยเวียนที่มวยผมอย่างสตรีออกเรือนแล้วเดินเข้ามาหาพร้อมสมุดบัญชีปึกหนึ่งนี่เป็นสมุดบัญชีของเดือนที่แล้วข้าพบว่ามีบางอย่างผิดปกติฮูหยินดูสิเจ้ากะ มู่ซือวิมองตำแหน่งที่นางชี้จึงเห็นว่าในส่วนนั้นมีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก คนในร้านเรามากขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีคนมากขึ้นก็ยากที่จะจัดการในเมื่อเจ้าพบปัญหาแล้วเช่นนั้นก็มอบให้เจ้าจัดการ เจ้าค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกอย่างเจ้ากะจือเยเวียนกล่าวเถ้าแก่จางจากร้านผ้าเถ้าแก่จีนจากร้านข้าว และยังมีเถ้าแก่อีกหลายคนส่งจดหมายเรียนเชิญฮูหยินเพื่อปรึกษาหารือกันเรื่องการจัดตั้งกลุ่มการค้าเจ้าค่ะ จัดตั้งกลุ่มการค้าหรือ หลังจากเรื่องกลุ่มการค้าเมืองฮู่เป่ยของเราเล่าลือออกไปคนบางส่วนเริ่มสนใจเรื่องนี้และต้องการจัดตั้งกลุ่มการค้าเจ้าค่ะ แต่เมืองหลวงเป็นสถานที่มีคนจากทั่วทุกสารทิศผู้ใดก็ตามที่จะมาเป็นหัวหน้ากลุ่มการค้าไม่อาจโน้มน้าวใจคนหมู่มากได้ ท้ายที่สุดหากความเห็นไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จ คราวนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนึกไม่ถึงว่าจะมีคนโน้มน้าวใจทุกคนได้แล้วจริงๆครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะสามารถจัดตั้งได้จริงๆนะเจ้ากะ เมื่อไหร่ พรุ่งนี้ยามบ่ายเจ้ากะ มู่ซือวิเปิดจดหมายเรียนเชิญนั้นดูแล้วกล่าวว่าได้เช่นนั้นก็ไปดูเถอะณศาลต้าหลี่ลู่อี้เปิดดูบันทึกคดีแล้วคดีเล่า คนที่รับผิดชอบคดีนี้ล้วนตายไปแล้ว ไม่ผิดเซี่ยคุณกล่าวข้าตามเบาะแสมามากกว่า10 วันผลลัพธ์คือผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ล้วนตายไปแล้ว การตายของคนเหล่านั้นล้วนแปลกประหลาดไม่พบร่องรอยการถูกสังหารแม้แต่น้อยกลับดูเหมือนเป็นการตายตามธรรมชาติมากกว่า ทว่าแม้จะเป็นการตายตามธรรมชาติพวกเขากลับตายภายในระยะเวลาเพียง 2-3 ปีนี่ช่างดูแปลกพิกลจริงๆดูเหมือนว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้จะไม่ใช่คนธรรมดา ยังจะตรวจสอบหรือท่านเคยคิดหรือไม่ว่าหากคนผู้นั้นพบว่าท่านกำลังตรวจสอบคดีนี้ท่านอาจเป็นผู้โชคร้ายรายถัดไป แค้นฆ่าบิดามารดาไม่อาจอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันหากข้ายอมล้มเลิกอย่างง่ายดายเมินเฉยต่อการตายอย่างอยุติธรรมของผู้ให้กำเนิด ท่านคิดว่าข้ายังคู่ควรแก่การเป็นบุตรชายอีกหรือไม่ ได้ข้าจะช่วยท่านตรวจสอบต่อไป ระยะนี้ทางเจียงเก๋อเหล่ามีความเคลื่อนไหวอะไรหรือไม่ องค์ชายรองพาพระที่ไม่รู้ที่มาที่ไปมารูปหนึ่งกุข่าวลือให้ฝ่าบาทหลงเข้าใจผิดฝ่าบาทหลงเชื่อแล้วนักพระเต๋าคนเก่าจึงถูกนำตัวไปขังคุก จากนั้นพระรูปนั้นจึงถูกนำมาใช้สอยเซี่ยคุณกล่าวว่าคนโหดเหี้ยมเลอะเลือนไร้ความสามารถเช่นนี้เหตุใดจึงมีคุณสมบัติครองตำแหน่งนั้น ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมลู่อี้กล่าวเจียงเก๋อเหล่าและจวนพระสัสุระกำลังจับตามองพวกเราอยู่จิ้งจอกเฒ่าเหล่านั้นเป็นปัญหาใหญ่ ตอนนี้ยังลงมือไม่ได้ ด้านนอกมีเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ทั้งสองได้ยินเสียงจึงหยุดพูดคุยกัน ลู่เย่เดินเข้ามารายงานลู่อี้ใต้เท้าคนของเราใช้นกพิราบส่งสารมาแจ้งว่าหัวหน้าจือเชียนถูกตามล่าขณะที่กำลังตรวจสอบคดีนี้ ตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่ทราบที่อยู่ขอรับ เขาหายไปจากที่ใดเซี่ยคุณเอ่ยถาม ลู่เย่ตอบบริเวณใกล้ๆวัดนั้นขอรับที่นั่นมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งชื่อว่าหมู่บ้านเตียนเจียงขอรับ ข้าจะจัดเตรียมคนกลุ่มหนึ่งออกตามหาเขาเซี่ยคุณเอ่ยหากใต้เท้าไม่มีคำสั่งอื่นใดแล้วข้าจะถอยออกไปก่อน ออกไปเถอะ วันรุ่งขึ้นมู่ซือวิไปที่ภัตตาคารกรุ่นกลิ่นตามคำเชิญ เมื่อนางมาถึงเถ้าแก่หลายสิบคนก็มาถึงแล้ว ทันทีที่มู่ซือวิปรากฏตัวทุกคนต่างยิ้มและทักทายนางราวกับเป็นสหายเก่าแก่ที่ไม่ได้พบกันมานานหลายปีทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่นางได้พบกับคนเหล่านี้ การเปิดร้านในเมืองหลวงหากไม่มีผู้หนุนหลังย่อมเป็นเรื่องยากในสถานที่ที่สามารถพบเจอขุนนางขั้นเจ็ดขึ้นไปได้ตามท้องถนนเช่นนี้หากไม่มีความสามารถจะอยู่รอดได้อย่างไร เถ้าแก่รวน ชายหนุ่มรูปงามเดินผ่านประตูเข้ามาเมื่อทุกคนเห็นเขาแต่ละคนล้วนเข้าไปทักทาย คราวนี้ความกระตือรือร้นของพวกเขาดูจริงใจมากขึ้นดูเหมือนว่าหรวนจวินโจผู้นี้จะเป็นที่นิยมอย่างมาก สวัสดีเถ้าแก่ทุกท่านหรวนจวินโจเอ่ยทักทายด้วยรอยยิ้มในที่สุดสายตาของเขาก็หยุดอยู่ที่มู่ซือวี่เถ้าแก่เนี้ยมู่ไม่ได้พบกันเสียนาน คนไม่ได้พบหากแต่ร้านเพียงหนึ่งเดียวของพวกท่านกลับได้พบกันทุกวันมู่ซือวี่เอ่ยขึ้นคราวนี้พวกท่านขโมยลูกค้าประจำของเราไป3คนแล้วใช้ได้นี่นาเถ้าแก่หรวน เถ้าแก่เนี้ยมู่โปรดอย่าได้ถ่อมตัวร้านเรือนกลุ่นฝันของพวกท่านก็แย่งชิงคนของเราไปไม่น้อยเช่นกัน ใครให้เรามีฝีมือสูสีกันเล่าลูกค้าจะลังเลก็เป็นเรื่องธรรมดา เถ้าแก่จากทุกสาขาอาชีพทยอยมาถึงที่นี่คนแล้วคนเล่า เมื่อมู่ซือวิเห็นเถ้าแก่ของหอร้อยบุปผามาที่นี่นางพลันขมวดคิ้วมุ่น ไม่ใช่ว่านางดูแคลนสตรีจากหอโคมเขียวทว่าการกระทำของหอร้อยบุปผานั้นโหดเหี้ยมเป็นอย่างยิ่งสตรีหลายคนถูกบังคับให้ขายเรือนร่างตน ทุกคนมาที่นี่แล้วชายหนุ่มอายุราว30 ปีเดินหัวเราะเข้ามาขออภัยข้ามาเป็นคนสุดท้าย มู่ซือวิหันไปมองคนสุดท้ายที่ปรากฏตัวขึ้นหรวนจวินโจเข้ามาหานางแล้วเอ่ยเบาๆ คนผู้นี้คือผู้รับผิดชอบคนใหม่ของสกุลหลี่สกุลพ่อค้าประจำราชสำนักสกุลพวกเขาทำกิจการเกี่ยวกับผ้าไหมเป็นหลัก รับผิดชอบเรื่องผ้าหอซือเป่าของลูกสาวท่านรับสินค้ามาจากพวกเขาคนทางนั้นคือสกุลหยางสกุลพ่อค้าประจำราชสำนักพวกเขารับผิดชอบเรื่องภาชนะเครื่องใช้ต่างๆนอกจากนี้ เช่นนั้นงานคราวนี้ผู้ใดเป็นคนจัด เถ้าแก่เนี้ยมู่ฉลาดเพียงนี้จะมองไม่ออกได้อย่างไรกันเรื่องในครั้งนี้แน่นอนว่าสกุลหลี่เป็นคนจัดขึ้นมาหร่วนจวินโจเอยพวกท่านเมืองฮู่เป่ยจัดตั้งกลุ่มการค้าเมืองฮู่เป่ยขึ้นมา ในฐานะหัวหน้ากลุ่มการค้ามีทั้งอำนาจปกครองและตัดสินชี้ขาดพวกเขาจึงโลภมากนะสิ หากพวกเราไม่เข้าร่วมเล่า เบื้องหลังสกุลหลี่คือจวนพระสัสสุระหร่วนจวินโจมองนางเถ้าแก่เนี้ยมู่มีความสามารถที่จะไม่ไว้หน้าพวกเขาจริงทว่าเหล่าพ่อค้าธรรมดาทั่วไปย่อมไม่กล้าไม่เช่นนั้นก่อนหน้านี้คงไม่มีการเตรียมการอย่างต่อเนื่อง ท่านคิดว่าทุกคนยินยอมพร้อมใจจริงหรือ สรุปคือพวกเขาใช้กำลังกลั่นแกล้งผู้อื่นมู่ซือวิขมวดคิ้วก็แค่นี้เองข้าจะดูสิว่าพวกเขามีลูกไม้อันใด หลี่คงรุ่ยเอ่ยด้วยรอยยิ้มหากกล่าวถึงกลุ่มการค้า ในหมู่พวกเราที่นี่มีเพียงเถ้าแก่เนี้ยมู่ที่มีประสบการณ์เหตุใดพวกเราไม่ให้เถ้าแก่เนี้ยมู่อธิบายวิธีก่อตั้งกลุ่มการค้าให้ฟังเล่า เถ้าแก่หลี่ล้อเล่นแล้วเมืองฮู่เป่ยเป็นเพียงสถานที่เล็กๆกิจการร้านค้าที่นั่นใหญ่เพียงขนาดหนึ่งข้าวกิจการที่ทำล้วนเป็นกิจการเล็กๆน้อยๆจะนำมาเทียบกับทุกท่านในเมืองหลวงได้ที่ใดกัน หากใช้การจัดการของกลุ่มการค้าเมืองฮู่เป่ยมาเป็นแนวทาง เช่นนั้นจะไม่เหมาะสมไปสักหน่อยในเมื่อเถ้าแก่หลี่เป็นพ่อค้าของราชสำนักย่อมต้องมีประสบการณ์มากกว่าเถ้าแก่เล็กๆเช่นนั้นให้เถ้าแก่หลี่วางแผนเถิด 1. ทนานคือพาหนะที่ใช้ตวงข้าวสารหรือของเหลวในที่นี้ตั้งใจอุปมาเพื่อแสดงให้เห็นว่ากิจการในเมืองฮู่เป่ยเล็กกว่าในเมืองหลวงมาก ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 594 คุณหนูลู่ฉลาดกว่ามารดาเสียอีก หลี่คงรุ่ยเอ่ยยิ้มยิ้มกลุ่มการค้าน่ะ อันที่จริงแล้วเป็นสถานที่ที่มีไว้ทำความรู้จักกับสหายขอแค่เพียงเข้าร่วมกลุ่มการค้าพวกเราก็เปรียบเสมือนตั๊กแตนสองตัวที่ถูกผูกอยู่กับเชือกเส้นเดียวกัน หากมีเรื่องยุ่งยากลำบากใจอันใดก็จะสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ แน่นอนว่าในเมื่อเป็นสหายแล้ว หากมีความขัดแย้งในหมู่สมาชิกก็สามารถมาหาความยุติธรรมจากกลุ่มการค้าได้ในฐานะหัวหน้ากลุ่มการค้าย่อมไม่เลือกที่รักมักที่ชังแน่นอน มู่ซือวี่และหร่วนจวินโจมองหน้ากัน หลี่คงรุ่ยผู้นี้ถือตนเป็นหัวหน้ากลุ่มการค้าไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้ล้วนทราบที่มาของหลี่คงรุ่ยในเมื่อมาเข้าร่วมย่อมหมายความว่าพวกเขายอมรับแล้วไม่เช่นนั้นจะทำอย่างไรพวกเขายังจะกล้าเป็นศัตรูกับจวนพระศสุระได้หรือ สิ่งที่เฒ่าแก่หลี่กล่าวนั้นมีเหตุผลทว่าข้าไม่ขอเข้าร่วมมู่ซือวี่เอ่ยท่านคงทราบข้ายังต้องดูแลจัดการกลุ่มการค้าเมืองฮู่เป่ยหากข้าเข้าร่วมกลุ่มการค้าเมืองหลวงอีก เกรงว่าเฒ่าแก่ในเมืองฮู่เป่ยทางนั้นจะเกิดความไม่พอใจเอาได้วันนี้รบกวนแล้วพวกท่านค่อยๆหารือกันไปเถิดข้าต้องขอตัวก่อน ข้าก็ไม่ขอเข้าร่วมแล้วหร่วนจวินโจเอ่ยร้านเพียงหนึ่งเดียวของพวกเราตอนที่อยู่เมืองฮู่เป่ยก็ได้เข้าร่วมกลุ่มการค้าเมืองฮู่เป่ยเช่นกัน หากเข้าร่วมกลุ่มการค้าเมืองหลวงอีกคงไม่ดี ข้าเองก็ต้องขอตัวก่อน กลุ่มการค้าเมืองฮู่เป่ยก็คือกลุ่มการค้าเมืองฮู่เป่ยกลุ่มการค้าเมืองหลวงก็คือกลุ่มการค้าเมืองหลวง รอยยิ้มของหลี่คงรุ่ยจางลงเล็กน้อยในเมื่อเฒ่าแก่เนี้ยมู่และเฒ่าแก่หรวนมายังเมืองหลวงแล้วเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม เฒ่าแก่หลี่กล่าวได้ไม่ผิดเฒ่าแก่หยางเอ่ยขึ้นมาหากจะกล่าวไปแล้วเมืองฮู่เป่ยอยู่ห่างไกลจากที่นี่เฒ่าแก่เนี้ยมู่ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มการค้าเมืองฮู่เป่ยก็เป็นเพียงชื่ออันเลื่อนลอย เหตุใดท่านจึงพอใจเพียงเท่านั้น สามีที่บ้านข้าค่อนข้างเข้มงวดไม่ชอบให้ข้าออกมาเข้าร่วมนี่นั่นตามใจทุกท่านโปรดอภัยมู่ซือวิยิ้มบางๆหากเขารู้เขาคงไม่ชอบใจนัก ทุกคน ดูเหมือนว่าการมีสามีก็จะเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันเอาเถอะนี่สามีไม่ได้ยอดเยี่ยมอันใดทว่าสามีอย่างใต้เท้าลู่ผู้นั้นควรค่าแก่การนำมาโอ้อวดจริงๆหลี่คงรุ่ยไม่กล้ากล่าวอันใด มู่ซือวิพยักหน้าให้ทุกคนจากนั้นจึงหมุนตัวจากไป เดิมทีนางอยากเห็นว่าคนกลุ่มนี้คิดจะทำอันใดทว่าผลลัพธ์ที่ออกมากลับทำให้นางผิดหวังยิ่งนัก สุดท้ายแล้วก็แค่เพียงคิดจะรวบรวมเหล่าพ่อค้าวานิชในเมืองหลวงมาเพื่อให้คนบางกลุ่มถอนขนแกะหนึ่งเท่านั้นเอง ฮูหยินช้าก่อนรวนจวินโจตามออกมาพวกเราออกมาครั้งนี้ นับว่าได้ล่วงเกินคนเหล่านั้นแล้ว เมืองหลวงใหญ่โตเพียงนี้หากเขารวบรวมผู้ทำการค้ามาทุกคนแล้วจริงๆจะมีคนแค่นี้ได้อย่างไรเถ้าแก่หร่วนดูไม่เหมือนคนใจเสาะเสียหน่อย ฮูหยินล้อเล่นแล้วข้าก็เป็นเพียงปุถุชนคนหนึ่งขอแค่เพียงมีร่างกายที่ไม่เป็นอมตะจะไม่รู้จักกลัวได้อย่างไรกันหร่วนจวินโจเอยจริงสิข้ามีเรื่องที่ต้องขอความช่วยเหลือจากเถ้าแก่เนี้ยมู่ นับแต่ร้านเพียงหนึ่งเดียวย้ายมาอยู่ฝั่งตรงข้ามมู่ซือวิไม่ได้ติดต่อกับหร่วนจวินโจมากนักทว่าวันนี้ในเมื่อได้พบกันแล้วเห็นแก่หร่วนชีหากช่วยได้นางย่อมต้องช่วยแน่นอน ข้ามีลูกค้าประจำกลุ่มหนึ่งพวกเขาต้องการบัตรสมาชิกประจำปีสำหรับไปพักที่รีสอร์ทบนภูเขาของท่านเป็นอย่างยิ่ง แต่ได้ยินผู้ดูแลเจียงที่อยู่ที่นั่นบอกว่าส่วนของปีนี้เต็มแล้วยังไม่มีแผนที่จะขายบัตรสมาชิกอีก ที่แท้ก็เป็นเรื่องนี้มู่ซือวิได้ยินดังนั้นก็ตกปากรับคำข้าจะแจ้งท่านภายหลังและจะให้ผู้ดูแลเจียงจัดการพวกท่านต้องการกี่ใบ5 ใบกระมังข้าไม่อาจปล่อยให้ผู้ดูแลเจียงยุ่งยากได้หร่วนจวินโจเอยหากเถ้าแก่เนี้ยมู่สะดวกใจ ข้าก็อยากซื้อหนึ่งใบเช่นกัน นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อันใดเถ้าแก่หรวนไม่ต้องเกรงใจท่านอยากไปก็ไปเถิดไว้ข้าจะแจ้งให้ท่านทราบภายหลังมู่ซือวิขึ้นไปบนรถม้าแล้วเอ่ยว่าเช่นนั้นข้าขอตัวก่อน ภายในรถม้าฉานอีเอ่ยขึ้นมาต้องการตรวจสอบคนเหล่านี้หรือไม่เจ้าคะ ไปตรวจสอบเถิดรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งหากพวกเขาไม่มายุ่งวุ่นวายกับข้าเช่นนั้นทุกคนย่อมมีความสุขกลัวก็แต่พวกเขาจะเป็นบ้าไปคิดสร้างปัญหาให้ข้านะสิมู่ซือวิเอ่ยณหอซือเป่าลู่จืออวินส่งงานเย็บปักถักร้อยที่นางทำและเฝ้ามองท่านเจ้าหอสวีด้วยสายตาคาดหวัง ท่านเจ้าหอสวีพลิกไปพลิกมาตรวจดูแล้วจึงเอ่ยด้วยรอยยิ้มเจ้ามีพรสวรรค์มาก เรียนรู้ได้ไม่เลวเลย ขอบคุณท่านอาจารย์ลู่จืออวินกล่าว ข้าต้องไปจวนเซวีนอ๋องเที่ยวหนึ่ง เจ้าตามข้าไปด้วยเถอะ ลู่จืออวินนิ่งเงียบไปชั่วขณะก่อนจะเอ่ยว่าท่านอาจารย์วันนี้ข้ามีเรื่องต้องทำที่บ้านเกรงว่าจะติดตามท่านอาจารย์ไปไม่ได้แล้ว เช่นนี้เถิดท่านอาจารย์พาหยางเจิงไปเถิดเจ้าค่ะ หากสามารถติดตามท่านเจ้าหอออกไปทำงานได้ หยางเจิงที่อยู่ในหอซือเป่าก็จะมีคนให้ความเคารพเพิ่มขึ้นอีกขั้น ท่านเจ้าหอสวีไม่ได้สงสัยพาและหยางเจิงออกไป ลู่จืออวินนึกถึงถ้อยคำโกหกที่นางกล่าวออกไป แน่นอนว่านางต้องหาวิธีทำให้แนบเนียนด้วยเหตุนี้นางจึงออกจากหอซือเป่าเร็วกว่าเดิม อย่าเพิ่งกลับบ้านไปที่หอบุปผามลู่จืออวินบอกคนขับรถม้าข้างนอก ขอรับคุณหนู หอบุปผามเป็นร้านเครื่องประดับที่ดีที่สุดในเมืองหลวงมีทั้งหมด3ชั้นด้วยกันชั้นแรกขายเครื่องประดับทั่วๆไปของชิ้นที่ถูกที่สุดของที่นี่ราคา3ตำลึงเงินชั้นที่2และชั้นที่3ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงแต่ละชั้นราคาแพงขึ้นตามลำดับผู้ที่สามารถขึ้นไปยังชั้น3ได้ไม่ใช่ผู้ที่สูงศักดิ์หากแต่เป็นผู้ทำการค้าที่มั่งคั่งร่ำรวยเทียบเท่าอาณาจักรอย่างเช่นมู่ซือวี่ ลู่จืออวินมารับเครื่องประดับให้มารดา มู่ซือวิสั่งทำเครื่องประดับชุดหนึ่งไว้ที่นี่เวลานี้คงทำเสร็จแล้วเนื่องจากมู่ซือวิออกแบบเองอีกทั้งอัญมณีที่ใช้ยังล้ำค่ายิ่ง ดังนั้นจึงต้องใช้ระยะเวลาในการทำนานเป็นพิเศษ คุณหนูลู่เชิญทางนี้ขอรับผู้ดูแลทักทายนางอย่างนอบน้อมและเดินนำขึ้นไปบนชั้น3โปรดรอประเดี๋ยวนะขอรับ ข้าจะให้คนไปนำของออกมาเดี๋ยวนี้ ได้ลู่จืออวินหาที่นั่งแล้วนั่งลง คนต้อนรับในร้านนำชามาให้ ขณะที่นางกำลังรออยู่นั้นมีหลายคนเดินขึ้นมาด้านบน ข้าได้ยินคนต้อนรับกล่าวว่าสินค้าใหม่ของพวกเขางดงามเป็นอย่างยิ่งทั้งยังประดับทับทิมหายากด้วยขณะที่กล่าวนั้นหลายคนก็เดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆเดิมทีลู่จืออวินไม่ได้สนใจทว่าหนึ่งในนั้นกลับเรียกชื่อนางขึ้นมา นางเงยหน้าขึ้นมามอง จึงได้พบกับชิงเหอจวินจู่และเซวีนหวางเฟยหรือหยางอีเหริน ส่วนคนที่เพิ่งเอ่ยประโยคเมื่อครู่นั้นยิ่งคุ้นเคยกันมากกว่าผู้ที่ก้มหน้าไม่เจอก็ต้องเงยหน้าเจอฟางเหยานั่นเอง คุณหนูลู่ของมาแล้วขอรับผู้ดูแลเดินมาพร้อมกับคนงานหลายคน คนงานหลายคนเดินถือถาดเข้ามาบนถาดนั้นเต็มไปด้วยเครื่องประดับนานาชนิดหนึ่งในนั้นเป็นเครื่องประดับศีรษะที่โดดเด่นสะดุดตาเป็นพิเศษ เป็นอันนั้นหยางอีเหรินชี้ไปที่เครื่องประดับศีรษะแล้วเอ่ยว่าเป็นทับทิมที่ล้ำค่ายิ่งทั้งสีและขนาด กล่าวได้ว่ามีเพียงหนึ่งเดียว ชิงเหอจวินจู่สาวเท้าเข้ามาชี้ไปที่เครื่องประดับศีรษะแล้วเอ่ยว่าข้าต้องการอันนี้ ผู้ดูแลตะลึงงัน เขาเหลือบมองลู่จืออวินที่อยู่ข้างๆแล้วเอ่ยว่าสิ่งนี้ฮูหยินลู่จองไว้นานแล้วขอรับ เป็นเงินมากน้อยเพียงใดชิงเหอจวินจู่ปลายตามองลู่จืออวินข้าต้องการอันนี้คุณหนูลู่เจ้าคงไม่แย่งชิงกับจวินจู่ผู้นี้กระมัง ไม่หรอกเพคะหากจวินจู่ต้องการเช่นนั้นก็นำไปเถิดเพียงแค่ทิ้งแสนตำลึงเงินไว้ก็พอแล้วลู่จืออวินเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลข้าไม่แย่งชิงกับท่านอย่างแน่นอน แสนตำลึงเงินเจ้าล้อข้าเล่นหรือไรชิงเหอจวินจู่หัวเราะเยาะ ถึงแม้เครื่องประดับสีสนี้จะงดงามจริงๆแต่แสนตำลึงเงินไม่มากไปหน่อยหรือ หยางอีเหรินเอ่ยนิ่งๆได้ยินมานานแล้วว่าฮูหยินลู่เฉลียวฉลาดแต่ดูเหมือนคุณหนูลู่จะฉลาดกว่ามารดาเสียอีก หนึ่งทอนคนแกะหมายถึงได้ของฟรีได้ของในราคาถูก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ